ต่อเนื่องต่อเนื่องครับพี่น้อง ต่อเนื่องยาวเลยนะครับเด้อยาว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  ออกจากผาสละโสดแล้วครับ โอ้ยระวังเด้อพี่น้องเอ้ยช่วงฝนตกนะครับนะ หันมาช่วงระยะนี้ก็ ให้ระวังนิดนึงนะครับเขาจะเฮ็ดถนน ยกระดับถนนขึ้นสูงเลยนะครับสูงมากเลย เดี๋ยวข้างหน้าเฮามันจะมีวะ เขาจะมีการเฮ็ดบ่เอ้ารถมาหลายแท้นออยู่นี่เนาะ มีหยังนออยู่นี่เนาะ นี่นี่รถรถหลายๆรถอีหยังครับเขาเจ้าเฮ็ดหยัง เขาเจ้ามาหาหอย <laughs> ป๊าดดีโต คนมาหลายสิบุดะ งมหอยเป็นแถวอยู่ โอ้หลายหลายหลายนะครับเนาะ บ่ลงเด้อพี่น้อง Winya บ่ลงไปติดตามนะครับพุทธะ แสดงเขาจะมาหางมหอยกันนะครับนะ เอาบ่ว่ากันพี่น้อง เรื่องหาอยู่ทำมาหากินเนาะนี่ ตัวนี้อุทยานน้ำพองนะครับเด้ออุทยานน้ำพองโอ้วันนี้วันอาทิตย์เด้อ มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวหลายเลยนะครับนี่นี่เห็นไหมครับอยู่ชายหาดก็มีมากมายเลย Winya สิบ่ลงนะครับเนาะ อืมนี่เห็นบ่ รถหลายนะครับรถหลาย นี่ อุทยานน้ำพองนี่ครับ ตรงนี้นะครับนะ เคยมาถ่ายพี่น้องดูอยู่ดอก อ่ะไปคอยติดตามเบิ่งว่า ถนนหนทางระหว่าง ผาสละโสดนะครับ ไปทางเขื่อนอุบลรัตน์เฮามีหม่องจุดใดแน่ที่เฮ็ดนะครับเนาะ เอ๊ก็สิเฮ็ดมาเรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้องซ่อมเบิ่งนี่ เพราะว่าสังเกตตรงริมๆถนนเห็นบ่ครับแตกร้าวเบิดเลย เพราะว่าน้ำท่วมนี่เฮ็ดให้ถนนน้ำมันซึมเข้ามานะครับเนาะ นี่นี่เห็นบ่นี่ แตกร้าวเบิดนะครับเนาะอาจสิทรุดลงได้เนาะโอ้ถนนทรุดอีหลีครับพี่น้อง เขาเจ้าก็สิมีโครงการป้องกันเนาะ เทคอนกรีตลงไปกันบ่ให้ ดินสไลด์ถนนสไลด์ลงไปนะครับเนาะ ก็บ่แน่พี่น้องWinyaก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่เซาเนาะ ว่ามันจุดใดแน่มันล่อแหลมที่อันตรายเขาเจ้าก็สิ มาเฮ็ดนะครับเนาะ อืม ว่า หม้องนี้คือพังลงสิเนาะ พุ่นน่ะ ดินพังเด้เลยดินพังลงเด้นี่ครับครับ ไปลงไปเบิ่ง นี่แม่เห็นบ่พี่น้อง ข้างๆริมๆนี่แหม พอน้ำมันขึ้นมาฮอดแม่นบ่ล่ะ มันก็สิทรุดได้นะครับนี่เห็นบ่ห้อยห้อย ลาวเขาเจ้าปะอยู่นี่เห็นบ่ครับเนี่ย มันก็บ่แน่ครับเขาเจ้าอาจสิเฮ็ดเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะเรื่อยๆอยู่ จะเป็น แบรีเออร์จั่งซี้ก็ได้ ป้องกันไว้นะครับเนาะบ่ให้มันสไลด์ไหลลงเนาะ อื เขาเจ้าก็พอน้ำลดลง ผู้เจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เลี้ยงนะครับเลี้ยงนำฝั่ง น้ำเขื่อนนี่แหละนะครับเนาะ แต่ก็เจ้าก็เฮ็ดดีเลยเนี่ยแถวนี้ครับเป็น เป็นก้อนหิน เทปูนเทหยังไว้นะครับ เนี่ยงัวเขาเจ้ามาเลี้ยงงัวเลี้ยง งัวเต็มนะครับ น้ำขึ้นหลายเลยพี่น้อง โอ้แสดงว่าเหนือเขื่อนนี่ฝนตกอยู่ เนี่ยน้ำขึ้นมาแล้วไหมสังเกตนะครับเนาะนี่ ขึ้นมาฮอดพี่แล้วพี่น้อง สังเกตแล้วสังเกตอยู่ ผู้ใดเนาะคุณนายมาก้มหวยบ่นี่ นี่นะครับ น้ำขึ้นมาอยู่พี่น้องน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมือใดน้อเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามด้วยครับเด้อติดตามคลิป Winya ไปเรื่อยๆถ้าเกิดน้ำเขื่อนอุบลรัตน์มันเพิ่มขึ้น เรื่อยๆ Winya ก็สิมาเกาะติดนะครับนี่สังเกตบ่ครับน้ำน้ำขึ้นมาแล้วนี่ ตอนนี้ Winya มางมหอยแถวนี้แหละครับงมหอย มางมหอย หอยยังก็เขาเอิ้นหอยทรายหอยทรายเนาะคุณเห็นว่าน้ำขึ้นมาแล้วครับเห็นปะ ส่งเห็นเนาะส่งเห็นน้ำนะครับเนาะ เนี่ย Winya ดงนี่ Winya ลงไปพูดแล้วเลิกบึ้งพูดละ ขึ้นมาแล้วครับน้ำน้ำเริ่มขึ้นมาแล้วครับเอ้า มีห้อยพี่น้องเอารถลง เอารถลงไปหา ปูหาปลาหาหอยอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยว Winya มาจอดรถอยู่มุมนี้แหละครับนี่นี่เห็นบ่นี่ เนี่ย Winya มาจอดรถตรงมุมนี้ขวามือ Winya นี่ นะครับ ก็ลงนี่แหละลงงมหอยนี่แหละครับนี่ เดินนี่เลยอาลาดอาลาดลงไปเลย นะครับเดินนี่ลงไปเลยนะครับเนาะ เอ้ามีรถลงไปอีหลีเขาเจ้าเฮ็ดอยู่นะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งถนน ช่วงใดนะครับ ที่มีการเฮ็ดนะครับ ครับมาถึงบ้านภูเขาวงกะ ว่าท่านมี หม่องเฮ็ดนะครับยังเป็นถนนเดิมๆอยู่ นะครับ บ้านภูเขาวงนี่ถ้าผู้ใดที่ตามคลิป Winya ก็สิฮู้เนาะ มางมหอยกันนะครับ เดี๋ยวนี้บ้านขึ้นดังดอกเห็ดเลยครับแถวนี้ ยานีบริเวณนี้ครับมีบ้านคนขึ้นเป็นแถวหมดเลยนะครับ อืม ว่าบ้านดังบ้านเดิมเขาเจ้าตั้งอยู่นี่เนาะ เขาเจ้าก็สิลูกหลานมาปลูก นะครับปลูกให้พ่อให้แม่อยู่จั่งซี้เนาะ ครับ บ้านเขาเจ้ายาวๆมานำ แม่น้ำเนาะพุ่นโอ้ยแนมลงไปน้ำเขื่อนขาวจากภาค เห็นแล้วนะครับเห็นลาน้ำเขื่อนนี่ เพิ่มขึ้นมา หลายเติบอยู่นะครับหลายเติบหลายเติบ โอ้บ้านเขาเจ้าบ้านยาวเด้ครับยาวนำถนนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ จนว่าสุดพู้นน่ะ เขตอุทยานแล้วล่ะนะครับบ้านเขาเจ้าขยายออกไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ผู้ใดอยากได้เก็บได้ปลาไปกินก็มาเบิ่งแถวบ้านภูเขาวงนี่ล่ะ เป็นแหล่ง จับปลาน้ำจืด นะครับจับขึ้นมาก็ มาขายให้พี่ให้น้อง นะผู้สิซื้อไปขาย หรือซื้อไปกินเองก็ได้เบิดล่ะครับบริเวณนี้เนาะ ขวามือเป็นภูเขางามๆเห็นบ่พี่น้องครับ จึงพึ่งเห็นบ่ ถนนเลียบภูเขาเลียบแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะพี่น้องเนาะ นี่เด้อเนี่ยแหล่งแหล่งซื้อปลาขายปลาเด้อครับนี่เห็นบ่นี่ เนี่ยครับนี่เห็นบ่ มีคุยางปลาแปรรูปต่างๆนะครับอยู่นี่ แปรรูปเป็นปลาส้มเป็นปลาร้าปลาแห้งปลา หยังกะเยอะแยะนะครับนี่บริเวณนี้เลยนะนะครับ มาสอบถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนำ เขตนี้นะครับนะ เป็นที่ท่องเที่ยว บ่ว่าสิเป็นที่พัก คีรีวงศ์พวกนี้นะครับก็มาเบิ่งนะครับนะ ก็ เอฟ ซี หลายๆท่านก็มาอยู่ประจำนะครับมาเที่ยวอยู่ประจำนะครับ มาเที่ยวมา เที่ยวอยู่ประจำนะจัง บ้านนอกคอกควายสินะครับนี่ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อเลยแหละนะครับ นะครับ อาหารป่าพวกนี้เห็นบ่ครับมี แต่ภูเขาโอ้ดอกก็ยังขาวกลางเทิงพี่น้อง งามแต่ เนาะ นี่ นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศ วิวมันสวยวิวภูเขาด้านหนึ่งวิวแม่น้ำด้านหนึ่งนะครับนี่เห็นปะ บ้านนอกคอกควายหมู่นี่เห็นบ่ครับ Winya ก็เคยมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง อยู่นะครับ ริมเขื่อนหมู่นี่ครับริมเขื่อนคอฟฟี่นี่ นะครับเอ้านี่ก็เปิดใหม่แล้วตัวนี้ โอ้ริมเขื่อนริมเขื่อนคอฟฟี่ลงลงลงหม่องใหม่นะครับลงหม่องใหม่ นะครับเนาะโอ้บรรยากาศครับต้นไม้ มาช่วงนี้เสียนภูเขางามเลยเขียวชุ่มชุ่มชื่นนะครับเนาะ สวยงามสวยงามครับพุ่นนะบรรยากาศดู นะครับภูเขางามอยู่ข้างหน้า มันกะ สมมติเขาอยู่ หม้องเฮ็ดงานนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี่เขาก็มาหรือมา วันศุกร์ยามแลงสิมาค้างคืนมากางเต็นท์นะครับ นอน ถ้าหน้าฝนนี่มันสิยากจักหน่อยเนาะ ครับ หรือมานั่งฟินๆนั่งแบบชิลๆกินอาหารอร่อยชมบรรยากาศสวยๆวิวงามๆแล้วก็จั่งไปนอน ก็ได้นะครับเนาะ อืม แต่ถนนหนทางบ่ทันได้เห็นหม้องเฮ็ดจักหม้องนะครับ จากจากอุทยานน้ำพองมาเห็นบ่ครับ สังเกตบ่รถ รถนักท่องเที่ยว มอไซค์เป็นทีมเป็นทีมนะครับเขาเจ้ามาเป็นทีมเป็นทีมนะครับ ก็มีรถยนต์ติดตาม มาเพราะว่าหนึ่งอาจสิมีรถเสียแหน่สิก็ยกขึ้นรถจั่งซี้ก็ได้นะครับเนาะ เขาเจ้าก็มาเป็นทีม หาความสุขอยู่ใกล้ๆตัวนะครับพี่น้องเนาะ ความสุข เรามันแต่งเติมได้แต่งเองได้ โอ้ นี่เด้ครับแล้วๆนี่ถนนนี่ นะครับ ตรงหมู่บ้านศิลานะครับหมู่บ้านศิลานี่ก็ เรียบร้อยแล้วนี่ถนนตีเส้นจราจรอย่างสวยงามเลย ที่มันได้ใจตรงไหนนึงครับ วิวภูเขาก็งามแล้ว วิวแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ก็สวยงามแล้ว มาเจอถนน สวยๆแบบนี้ก็ยิ่งสวยงามอีกนะครับ นี่ครับ ความสุขของเรานะมันแต่งเองได้นะครับ มาเที่ยวก็มาเที่ยวนั่งชมบรรยากาศนะครับ เป็นถนน เลาะริมเขื่อนแม่น้ำอุบลรัตน์แล้วก็เลาะภูเขาหินช้างสีนั่นแหละอยู่ด้านขวามือนี่ภูเขาหินช้างสีอยู่ขวามือเฮานี่ครับนี่ เนี่ยนะครับ เบิ่งผลภูเขาข้างหน้าเฮาเห็นบ่ สวยงามบ่พี่น้องสวย นะครับ ชมคลิป Winya ไปเด้อครับเด้อ เลิกงานแล้วก็มาฮอดบ้านก็ชมคลิป Winya ไปชมบรรยากาศ วิวงามๆเนาะครับเนาะ ภูเขางามๆ ไป นะครับสิได้หายเมื่อยนะครับพี่น้องเนาะ ตื่นเช้ามาก็ ลุยงานต่อนะครับมันเป็น เขาเอิ้นหยังอะ มันเป็น ชีวิตที่เราต้องไป ดิ้นรนต่อสู้กับมันนะครับเนาะ ออกจากบ้านไปก็บอกพ่อบอกแม่ว่าไปหางานไปหาเงินเนาะ ไปทำงาน ทำงานมันก็ต้องมีเงินนะครับเนาะ มีเงินเก็บไปหลายๆโลดพี่น้องเก็บใส่กระเป๋าไว้ ยัดกระปุกไว้ โอ้ผมเห็นนะครับยูทูบเบอร์ประเทศบ้านใกล้เมืองเมืองนอกเฮาไหมครับเนาะเขาเจ้ามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยแล้วก็เก็บเงินไหมครับเก็บเงินหยอดเงินคุมื้อมาเป็นลูกจ้างร้านอาหารสำเร็จครับบ่บ่ได้เฮ็ดงานแบบประจำซ้ำเนาะก็บ่เอ่ยชื่อช่องเพิ่นดอกยูทูบเบอร์เนาะเป็นผู้หญิงครับมาจากประเทศใกล้เคียงเฮานี่ล่ะก็เป็นลูกจ้างร้านอาหารมีโอก็เฮ็ดโอนะครับมีทิปก็ได้ทิปมาก็มายัดใส่กระปุกไว้เงินทิปนี่มายัดใส่กระปุกไว้เบิดนะครับแค่ปีเดียวผ่านไปไหมครับมีเงินหลักแสนนะครับบ่น่าเชื่อเลยมาคิดเบิ่งแล้วนะครับหนึ่งปีผ่านไปไหมเนาะในคลิปนะฮะเพิ่นทุบออกมาเบิ่งได้แบงค์พันก็หยอดแบงค์พันได้แบงค์ห้าร้อยแบงค์ห้าร้อยได้ยี่สิบสามสิบเขาเจ้าก็หยอดนะครับหยอดเบิดนะครับเงินเดือนก็สำหรับเงินเดือนก็ไว้กินบางส่วนบางส่วนก็เก็บเนาะโอ้ Winya เห็นแล้วนะครับนะสิ่งดีๆเราก็นำมาเก็บเป็นตัวอย่างนะครับเป็นแบบอย่างเอาแต่สิ่งดีๆมาเป็นแบบอย่างเนาะสิ่งไม่ดีเราไม่เอามาเป็นแบบอย่างนะครับ Winya คิดเบิ่งโอ้เขาท่าอยู่นะโอ้ข้าแต่เบาในอื่นไม่เห็นถนนสวยถนนสวยวิวงามนะครับเอ้ยถนนสวยวิวงามเว้าซื่อดอกพี่น้องเว้าจากใจจริงๆเลย Winya บ่ได้มามาหลายหลายหลายมื้อแล้วไปรู้สึกว่าแตกต่างขึ้นคุมื้อนะครับมายามใดก็แตกต่างคุมื้อถนนหนทางเขาเจ้าเฮ็ดถนนใหม่แล้วตีเส้นจราจรใหม่แล้วมันก็งามแม่นแท้แม่นเริ่มหน้าฝนตกมานี่ต้นไม้มันก็เริ่มเขียวแม่นบ่ครับก็สดชื่นนะครับมันมันดูแล้วสดชื่นนะครับต้นไม้เขียวๆแม่นบ่ครับสดชื่นเฮาก็บ่ต้องขับเร็วนะครับขับรถบ่ต้องขับเร็วขับเรื่อยๆนะครับขับเรื่อยๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเนาะนี่ชมภูเขาไปแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับเนาะครับขับรถไปชมบรรยากาศไปจังซี่เนาะนะครับ Winya ฐานะเป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดนะครับเนาะก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทั่วประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับที่ชมคลิป Winya อยู่ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวดูนะครับมาสัมผัสบรรยากาศที่เขื่อนอุบลรัตน์ดูนะครับถนนสวยๆเลียบภูเขาเลียบแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ดูบ้างสักครั้งนะครับถ้ามีโอกาสก็ลองมาสัมผัสมาเที่ยวชมดูนะครับ ก็คือ Winya เคยไปหม่องที่เราบ่เคยไปแม่นบ่ครับ แปลกหูแปลกตาก็งาม ชมแล้วก็รู้สึกว่าความสวยงามเนาะครับเนาะ เนี่ยเห็นบ่ครับบรรยากาศ ขวามือเป็นภูเขา แนมไปสวยๆนะครับ หายใจลึกๆนะครับ หายมาบรรยากาศลงจอดรถแล้วหายใจลึกๆสูดเอาโอโซนนะครับ ป่าไม้ธรรมชาติแบบนี้นะครับพี่น้อง เข้าปอดหลายๆนะครับก็มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับ Winya มาถ่ายคลิปเป็นวันอาทิตย์นะครับเนาะ ก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทยเฮานี่ล่ะ พาครอบครัวมามาเที่ยวเห็นหลายอยู่ก็มาเป็นทีมมอไซค์ก็มี รถกระบะมาเป็นคันรถก็มีนะครับ ส่วนมากเขาเจ้าก็สิมานั่งอยู่พี้ล่ะ บางแสนสองพี้ล่ะครับมานั่งอยู่ที่แพแล้วก็สั่งอาหารไปทาน ร้อนก็โดดน้ำตู้มนะครับผู้ละค่ำมืดผู้บ่ไกลนะผู้บ่อยู่ไกลจากเขื่อนอุบลรัตน์ก็ค่ำๆจั่งกลับบ้านบรรยากาศเย็นๆนะครับกินข้าวแลงจากพี่แหละหม้องท่องเที่ยวไปฮอดบ้านก็อาบน้ำอาบท่านอนสดชื่นนะครับ โลกนี้ยังกว้างนะครับโลกนี้ยังสวยงามอีกเยอะนะครับ คิดให้ไกลๆนะครับเด้อโลกนี้ยังกว้างขวางนะครับความสวยงามยังรอเราอีกอยู่มากมายหลายที่นะครับ โลกใบนี้ไม่ได้แคบอย่างที่เราคิดนะครับ คนสมัยนี้ผมว่าดีกว่าสมัยก่อนพี่น้อง สมัยพ่อแม่เฮานี่บ่บ่ได้ไปเที่ยวไสเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแต่ไร่แต่นาค่ำมาก็เข้าบ้านยามเช้าก็โผล่ไปอยู่นาพู้นแหล้วบ่มีโอกาสได้ไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่คือสมัยคนคุมื้อนะครับเนาะคนทุกวันนี้ยังมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่บ้างเพราะลูกหลานมีไปทำงานมีรถมีเงินนะพาครอบครัวไปเที่ยวเนาะใครที่ไปทำงานมีเงินก็ วัน ไหนหยุด ช่วงเทศกาลต่างๆหยุด ก็ไปรับพ่อรับแม่รับพี่รับน้อง ไปเที่ยวนะครับ สร้าง เขาเรียกสร้างความสุขให้ครอบครัวนะครับเนาะ สร้างความสุขให้ครอบครัว นะครับ มันก็จะเป็นสิ่งดีนะครับพี่น้อง โอ้ถนนหนทางก็ยังงามวิวก็งามพร้อมนะครับเนาะ ครับ เห็นบ่ครับถนนข้างๆทาง ข้างข้างถนนนี่บ่ว่าซ้ายหรือขวาสิเป็นป่าไม้เขียวเห็นบ่ครับ เห็นแล้วสดชื่นนะครับเนาะ สดชื่นนะครับเพราะว่า ถ้ามีโอกาสก็มาลองมาสัมผัสเบิ่งนะครับเนาะ Winya ก็เป็นสื่อกลางให้ให้เห็นนะครับ Winya ก็เป็นสื่อกลางให้ เอฟ ซี ที่ติดตาม Winya ก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ นะครับ ขวามือก็จะเป็น ขันมาทางอำเภอบ้านฝางนะครับ ภูเขาสิอยู่ด้านขวามือเฮา แม่น้ำสิอยู่ด้านซ้ายมือเฮานะครับ ถ้ามาทางเขื่อนอุบลรัตน์ ภูเขาสิอยู่ด้านซ้ายมือแม่น้ำสิอยู่ด้านขวามือนะครับ ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ป่าไม้เขียวสดชื่นนะครับเนาะ เออ เห็นแล้วก็ สบายหูสบายตานะครับเนาะพี่น้องแล้วก็มีเมฆฝนเขียวตึมข้างในเห็นบ่ ยินดีต้อนรับสู่ เขื่อนอุบลรัตน์ Welcome to นะครับอุบลรัตน์นะครับ นะครับเห็นบ่พี่น้อง สิ่งใดมันดีมันงาม Winya ก็อยากให้พี่น้องเห็นนะครับอยาก ให้มาเบิ่งมาเบิ่งนำกันเห็นนำกันนะครับเนาะ ถึงมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดูๆมันก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับเนาะ ก็ให้พี่น้องเห็นอยู่ตลอดเวลาคือกันนะครับ ครับ ก็เข้าเขตตลาดแล้วนะครับ ถึงหน้าอำเภออุบลรัตน์แล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ขับรถขึ้นมาก็ว่าจ้าเอตลาดแล้วนะครับเนาะ สิละครับทะลุเขื่อนอุบลรัตน์แล้วนะครับบรรยากาศลักษณะแบบนี้เลยนะครับจังใดก็ขอเรียนเชิญนะครับเด้อฐานะ Winya เป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดนะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องมาเที่ยวมาชมแถวเขื่อนอุบลรัตน์ดูนะครับเนาะครับนี่หน้าอำเภออุบลรัตน์นี่นะครับเนาะนี่นะครับผลตลาดที่บุญนะครับก็ Winya ก็ไม่ยังไรหรอกก็พาพี่น้องมาเที่ยวมาเลาะไปเก็บภาพมาฝากให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งนำนะครับเนาะก็ขอเรียนเชิญพี่น้องมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์นำกันเด้อครับเด้อนะครับอ่ะสำหรับพี่น้องเนาะคลิปหน้าเฮาสิเห็นกันจังใดไปเที่ยวไสคอยติดตามเบิ่งนะครับติดตาม Winya เด้อ เอฟ ซี ผู้เข้ามาใหม่ก็ลดกดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็กดกระดิ่งนำเด้อกระดิ่งกริ๊งๆแจ้งเตือนที่คลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามนำนะครับนะคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีทุกคนเด้อครับเจ้านายเห็นน้องๆนะครับเป็นร้านก๋วยไอ้กาแฟนะมาอุดหนุนน้องนำเด้อครับเด้อมาเขื่อนเด้ออยู่ตรงขามโลตัสนะครับนะครับสวัสดีครับ